สวัสดีค่ะ เอฟ ซี น้องยูกิทุกคน สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวกุ๊กเขมราฐจ้าจากที่บ่ได้เว้าเรื่องน้องยูกิหลายมื้อแล้ว เพราะว่าติดธุระสำคัญหลายแนวแหมอืมมื้อก่อนก็ไปทำฟันอยู่ขอนแก่นแล้วก็ได้มีโอกาสไปงานแต่ง เอ บี งานแต่งแอนอรดีกับบอยสิทธิชัยนั่นล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องนั่นแหละก็เลยบ่ได้มีโอกาสเฮ็ดข่าวน้องยูกิบ่ได้อัปเดตงานให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลยช่วงนี้อ่ะแต่น้องยูกิเพิ่นก็อัปเดตงานลงเพจเพิ่นอยู่ดอกค่ะพ่อแม่พี่น้องแล้วมื้อวานเนาะอุ้ยน้องยูกิก็ลุยงานสามงาน ช่วงนี้น้องยูกินี่รับงานหนักแฮงอ่ะรับงานเยอะมาก น้องยังบอกว่าวันนี้ลุยงานสามงานยังไหวค่ะเพิ่นว่าเพิ่นก็รู้หัวเราะฮ่าๆเออเมื่อคืนน่ะแม่งานสุดท้ายสนุกมากค่ะ คนเยอะมาก แบบล้นร้านเลยค่ะ ขอบคุณร้านลำน้ำเพื่อชีวิตที่ให้โอกาสทีมงานยูกิแบนด์ได้มาสร้างความสนุกสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ พรุ่งนี้ลุยอีกสามงาน แมนมื้อนี้น้องยูกิมีอีกสามงานค่ะ งานแรกเพิ่นกะอ่าไปรถแห่รถแห่ของใบปอเนาะอืมเนี่ยเพิ่นรับเชิญรถแห่ใบปองานอุปสมบทอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ตอนช่วง สิบเอ็ดโมงฮอดเที่ยงค่ะพ่อแม่พี่น้องสู้แดดคักน้องยูกิเพิ่นว่าสู้ยังไหวเพิ่นว่าเอาเลยเพิ่นว่าพากันเต้นพากันม่วนเลยเพิ่นว่าเก่งอีหลีจ้ะแล้วงานที่สองช่วงสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปเนี่ยค่ะ งานที่สองก็คืองานกระทิงแดงบางบอนกรุงเทพมหานครค่ะพ่อแม่พี่น้องเวลาสองทุ่มฮอดสามทุ่มเนี่ยไอ้สองสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปเพิ่นว่าแล้วงานที่สามเพิ่นมีงานอีกค่ะ งานวันแรงงานพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ใกล้ๆกันค่ะอ่าเวลาสี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปให้กำลังใจน้องยูกิในเด้อค่ะ ผู้ใดอยู่ไกลๆนั่นไปให้กำลังใจน้องแน่มื้อนี้ก็น้องก็มีสามงานเมื่อวานน้องก็มีสามงาน แต่ว่าน้องก็สู้แฮงค่ะ มื้อเช้านี้อู้เพิ่นไปรับงานเพิ่นว่าอู้สนุกมากๆเพิ่นว่าได้มอบความสุขสนานเนาะให้แฟนคลับพ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟัง อืมน้องยูกิก็เทิงร้องเทิงเต้นเทิงรถแห่นั่นล่ะค่ะอู้แต่ม่วนนำเพิ่นเนาะแล้วช่วงนี้ก็เป็นงานอุปสมบทเนาะงานบวชงานบุญงานหยังหลายงานนะคะอ่ะเพิ่นก็รับเชิญไป แล้วเรามาพูดถึงเรื่องเพลงน้องยูกิกันดีกว่าค่ะพ่อแม่พี่น้องปล่อย teaser ออกมาแล้วเป็นจั่งใดแน่จ้าม่วนขนาดแบบว่า เอ็ม วี นี่อาจารย์ประจักษ์ชัยว่าลงทุนไปมากกว่า สี่แสน บาทพู้นเด้อค่ะ ทั้งชุดทั้งอะไรอุ้ยพร้อมอลังการแฮงงานนี่หลายๆคนก็สิเห็นบางคนก็บ่ทันได้เห็นเนาะแต่ว่านี่แหละค่ะ สี่ พฤษภานี้ห้ามพลาดค่ะพ่อแม่พี่น้องฮักลาหน้าพ่อแล เพลงของน้องยูกิไหทองคำ สี่ พฤษภานี้พร้อมจวดจ้าเวลาเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะพ่อแม่พี่น้อง สิบสามนาฬิกาเพิ่นจะปล่อยในที่ทางช่องทาง YouTube ไหทองคำเรคคอร์ดค่ะพ่อแม่พี่น้อง ร้องโดยน้องยูกิทั้งร้องทั้งเต้นค่ะพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องอาจจะเห็นอยู่ที่น้องถ่าย เอ็ม วี ถ่ายหยังออกมาให้เห็นแหมใส่ชุดสีชมพูแน่สีทองแน่เป็นแบบสไตล์ อ่าแบ็คพิงแน่สไตล์นั่นนะสีทองนั่น นั่นแหละค่ะอุ้ยสวย คนนี้เด็กคนนี้สวยมากเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจอายุกิน้อยเราด้วยนะคะทุกคนแฟนคลับทุกคนให้กำลังใจน้องยูกิหลายๆฝากกดไลค์กดแชร์กดดันเลยค่ะดูทั้งวันเลยอืมมื้อนั้นพ่อเพิ่นปล่อยสามโมงนะฟังเลยฟังจนติดหูเลยสิบรอบยี่สิบรอบจักรอบกะก็ตามแต่เปิดโหลดเปิดเพลงดังๆเต้นม่วนโหลดค่ะพ่อพี่น้องสี่พฤษภานี่พร้อมจวดเลยเพิ่นว่าน้องยูกิว่าพร้อมเลยอืม ขอไปฟังแล้วทีเซอร์โอ้ย ยาวขนาดเลยน้องยูกิทั้งร้องทั้งรำทั้งอันนั้นโอ้ย คนอะไรเนาะครบเครื่องครบเครื่องจริงๆเวลาสาวกูเว้าถึงน้องถึงน้องยูกิเนาะแฟนคลับนี่ก็เขาบอกว่าอู้ยชอบมากเลยชอบน้องยูกิอ่าเป็นแฟนคลับน้องยูกินะแล้วก็ชอบเวลาสาวกุ๊กเว้าจังซี้นะเวลาสาวกุ๊กพูดถึงน้องยูกิ ส่วนมากเราก็พูดถึงความจริงเนาะความเป็นจริงเรื่องจริงเพราะว่าเราก็ ขนาดเราพูดก่อนที่ยังไม่สัมผัสน้องสัมผัสตัวน้องเรายังรู้เลยอ่ะพอเรามาสัมผัสน้องที่หลังมาไปหาน้องที่หลังเบิ่งยี่สิบ มื้อหันนี้เนาะยี่สิบเมษา อ่ะยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสามที่น้องมาอ่าวังสะพุงน่ะแหมเออสาวกุ๊กก็ยังบ่ทันได้ลงคลิปเบิดแหมพ่อแม่พี่น้อง ยังลงคลิปไม่หมดเลยวันที่น้องมาน่ะเออเนี่ยลูกกอดน้องก็ยังอยู่นะคะ ไม่ลบนะคะได้กอดน้องน้องไข่อีกมื้อนั้นขอกอดน้องแหน่เด้อน้องว่าได้จ้าอืมมื้อยี่สิบเมษาน้องมาเปิดตัวโรงแรม นั่นแหละอุ้ยคนอะไรเก่ง ดีมาลัยทั้งมารยาททั้งหน้าตาทั้งบุคลิกการตอบคำถามสื่อเอ่อยูทูบเบอร์จั่งซี้เขาไปหาจั่งซี้คือสปิริตก็สูงอืมการวางตัวก็ดีเออเหมือนว่าการเป็นผู้นำในวงก็ดียิ่งดี entertain นะเวทีนี่แฮ่งดีอืมสาวกุ๊กเอาไปลง ไสลงไสลงเฟซส่วนตัวลงเพจลงหยังคนมาเบิ่งหลายหลายทั้งลง Reels ทั้งลงอ่าเป็นวิดีโอเป็นหยังซี้นะค่ะพ่อแม่พี่น้องบางคลิปมันก็ลงบ่ได้เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์นั่นแหละค่ะพ่อแม่พี่น้องอืมเราก็ไม่ฝืนเออเราก็ลงคลิปเท่าที่ลงได้แต่ว่าน้องจะร้องคลิปไหนร้องฟ้อนเต้นอันใดเพลงใด น้องก็ เลิศเลิศทุกเพลงเก่งทุกเพลงน้องยูกิเนี่ยคือน้องมีประสบการณ์เยอะเนาะมื้อนั้นยังบอกกับพ่อตุ้มแม่อุ้มเลยว่า ป๊าดสาวกุ๊กเขมราฐเหลือเชื่อเออเหลือเชื่อแรงบ่เคยเห็นผู้ใดฝึกร้องเพลงมื้อละร้อยยี่สิบเพลงปานนี้บ่เคยได้ยินแหมบ่เคยได้ยินจักเทื่ออันขนาดว่าผู้เพิ่นอันสิไปสอบราชการเพิ่นอ่านนั่งอ่านอยู่เบิดมื้อมันก็ยังมีน้อยคนเดะเราก็ยังเหลือเชื่อแล้วอันนี้นะ อัน ซ้อมเพลงว่าซั้น มื้อร้อยมื้อละร้อยยี่สิบเพลงว่าซั้น คันเพิ่นบ่ฮักจริง เพิ่นบ่มีหัวใจศิลปิน นักร้องศิลปินของเพิ่นเนาะ เพิ่นก็คือเฮ็ดบ่ได้นั่นล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง น้องยูกิก็คือสิเฮ็ดบ่ได้นั่นแหละ แต่ว่าน้องนี่มีความรัก มีความแบบว่ามีสปิริต มีแบบ เออ นี่แหละค่ะ อนาคตน้องนี่ยาวไกลมากๆ แฟนคลับนี่ก็คือเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกมื้อทุกมื้อ ในกลุ่มน้องยูกิทุกคนจะเห็นค่ะ จะเห็นว่ากลุ่มน้องยูกินี่ทุกคนนี่เหนียวแน่น เหนียวแน่นให้กำลังใจน้องเยอะมาก ไปไหนมาไหนมีแต่คนรัก พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่พี่น้องจะรู้จัก อืม ขนาดแม่สาวกุ๊กน่ะเลายังติดตามเลาว่า โอ๊ย นางงามดารานักร้องว่าซั้น เห็นน้องยูกิ อั่น พอดี อั่น เลาเห็น อั่น สาวกุ๊กไปถ่ายเนาะ เลาก็ว่า โอ๊ย คือได้ไปถ่ายกับน้องยูกิจั่งแม่นงามเนาะ เว้าก็ดี วางตัวก็ดีว่าซั้น แม่ข้อยว่า อื้อ เด็กน้อยอิหยังซะมา มารยาทดีแท้ว่าซั้น ฮอด อั่น ก็เลยเว้าให้แม่ฟังว่า อู้ ฮอดพ่อฮอดแม่เพิ่นพู้นเดะแม่ ไปหาเลานี่บ่แม่นญาติพี่น้องกันมาแต่ไส เอ้า ไปเว้านำเลานี่ นั่งเว้านำเลานี่ ถามข่าวนู่นนี่นั่น เลาเว้านำเรานี่ คือจั่งเราสนิทกันกับเพิ่นจั่งซี้แหม เพิ่นเป็นกันเองค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ่อตุ้มแม่อุ้มนี่ว่าแต่ไปหาเพิ่น เอ้า น้องกุ๊กเจ้าเป็นคนทางนี้บ่ แต่ว่าเจ้าคือชื่ออัน อันนี้ อ๋อ หนูเป็นคนเขมราฐ ก็เลยว่ากุ๊กเขมราฐมาจากอุบล แต่ว่าหนูมาอยู่นี่ญ้อนว่าอากาศดี หนูก็เว้ากับเลายืนเว้ากับเลาธรรมดาแหม เออ เลาก็เว้านำเราแบบกันเองแหมค่ะ ไม่หยิ่งพ่อแม่แล้วก็น้องก็ไม่หยิ่ง และน้องก็คือจะถามอะไรเราก็ไม่ได้เราลิสเราลิสคำถามนี่ไปให้พ่อกับแม่ก่อน แต่ว่าพ่อกับแม่ก็เลยบอกว่า แม่แม่อุ้มก็เลยบอกว่า อ่า อันนี้รอให้น้องตอบนะ ทุกคำถามถามน้องเลย แม่ตัดสินใจให้ไม่ได้ นั่นแหละ แม่เพิ่นก็เลยว่าตัดสินใจให้บ่ได้เด้อ ทุกคำถามที่สื่อมวลชนสิอ่า คนมาถาม เอฟ ซี มาถามนั่นก็คือน้องตอบเอง คิดเอง ตอบเอง น้องรับงานรับหยังน้องก็ตัดสินใจเอง พ่อแม่ก็คือคอยสนับสนุนคอยอยู่เบื้องหลัง คอยดูแลน้องนั่นแหละค่ะพ่อพี่น้อง น้องยูกินี่ไม่ได้เด็กแค่อายุ ไม่ได้เด็กบ่ได้ว่าสิบหกสิบเจ็ดปีข้อย อั่น สิบหกปี อืมข้อยสิความคิดเด็กน้อย ไม่ใช่ ความคิดเขาโตมาก ความตัดสินใจอยู่ที่เขา รับงานไหวไหมก็อยู่ที่เขาค่ะพ่อพี่น้อง นี่แหละค่ะ แฟนคลับน้องจั่งว่าฮักน้องหลาย สปิริตความเป็นศิลปิน ความเป็นนักร้อง อยู่ในตัวน้องนี่สุดยอดอีหลี ขนาดไข้ก็ยังให้ เอฟ ซี ถ่ายรูปด้วย บ่ไหวก็ฝืนไปงานไปฉีดยา ไปเอาให้ได้แหม เพราะว่าข้อยรับงานไว้ละแหม ข้อยสิเข้าโรงบาล ข้อยต้องออกให้ได้นี่ ข้อยต้องพักผ่อนนี่ชั่วโมงหนึ่ง ข้อยต้องไปงานให้ทันจั่งซี้แหม เออ แม่อุ้มแบบเว้ามานี่ โอ๊ย จั่งแม่นเก่งคนผู้นี้ นั่นแหละ คือเพิ่นสำเร็จแน่นอน เพราะว่าเราเห็นแล้ว เราเห็นความตั้งใจของน้องแล้ว น้องรัก น้องรักในหน้าที่การงานน้องมาก บ่แม่นฮักกว่าสุขภาพเจ้าของพู้นบ่ สุขภาพก็ดูแลอยู่ แต่ว่าน้องอะจะรักงาน งานที่สุด อืม ต้องเอางานมาก่อน นั่นแหละค่ะ ความน่ารักของน้องยูกินั่นแหละ สาวกุ๊กก็ได้เว้า โอ๊ยเหมือนพูดความในใจแล้วเนาะ <laughs> แต่ละค่ะสาวกุ๊กก็เป็น เอฟ ซี น้องอีกคนนึงแหละล่ะค่ะอ่าติดตามน้องตลอดแล้วก็พยายามจะหาข่าวหาอัปเดตงานน้องมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนั่นแหละค่ะแต่ว่าอย่าลืมเด้อสุดท้ายแล้วฝากอ่าฮักลาอ่าฝากน้องเพลงน้องวันที่สี่พฤษภานี่ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆฮักลาหน้าพ่อแลนะคะพ่อพี่น้องเตรียมม่วนนำกันเลยเตรียมม่วนเตรียมฟ้อนเตรียมโยกนำกันเลยค่ะพ่อพี่น้องบ่ายสามเป็นต้นไปที่ช่องไหทองคำเรคคอร์ดเข้าไปชมได้เลยพ่อพี่น้องคันบ่เห็นนะสาวกุ๊กวันที่สี่พฤษภาบ่ายสามเป็นต้นไปสาวกุ๊กสิแชร์ชุมชนในช่องสาวกุ๊กในเพจสาวกุ๊กให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอืมได้ฮู้ให้ได้เข้าไปถึงนะว่าอ่าเบิ่งอยู่ไสสิบางคนบ่ฮู้เนาะเดี๋ยวสาวกุ๊กสิแปะลิงก์ไว้ที่ช่องชุมชน YouTube สาวกุ๊กเขมราฐนะคะพ่อพี่น้องเข้าไปเบิ่งได้เลยคันผู้ใดหาบ่เห็นค่ะนั่นแหละค่ะเข้าไปอ่าติดตามกดไลค์กดแชร์ดูๆหลายๆสิแหมไปฟ้อนฟังไปเลยสิบรอบยี่สิบรอบร้อยรอบก็ว่าไปนะพ่อพี่น้องอ่ะสาวกุ๊กก็ฝากในเด้อจ้าฝากให้กำลังใจน้องยูกิของเฮาหลายๆยูกิไหทองค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆน้องยูกิสู้ๆต่อไปนะคะหัวใจบ๊ายบายสวัสดีค่ะ